หนิง ปณิตา ยิ้มสู้ปัญหาครอบครัว สุดซึ้งซุปตาร์คนนี้โผล่ให้กำลังใจเงียบๆ กำลังใจหลั่งไหลไม่ขาด หลังจากที่นักแสดงผู้จัดสาวคนเก่ง หนิง ปณิตา ออกมายอมรับทั้งน้ำตา ว่าครอบครัวมีปัญหาจริง อยู่ในช่วงกำลังแก้ไขปัญหาต่างๆ งานนี้เพื่อนรักที่คบกันมานานหลายสิบปีอย่างซุปตาร์สาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ก็ได้ส่งช่อดอกไม้ไปให้กำลังใจเพื่อน ตอกย้ำมิตรภาพไม่ว่าจะกี่ปี เพื่อนก็พร้อมอยู่ข้างๆ ไม่เปลี่ยน โดยหนิง ปณิตา ก็ได้อัดคลิปวิดีโอพร้อมคำพูดว่ากลับมาถึงบ้านเจอดอกไม้ รักหนิงมากมายจากอั้ม ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลย นี่สงสัยทำไมให้เพื่อนๆ เป็นห่วงมากเลยใช่หรือเปล่า เขาโอเค ยิ้มหวานด้วยชื่นใจ